โอ้ยโอ้ยโอ้ยเองทั้งหลาย เมื่อคืนกูไม่ได้หลับเลยว่ะ คิดอยู่ว่า เอ๊ะ กูจะเอาเงินที่ถูกหวยไปทำอะไรก่อนดีหนอ
ถูกตั้งหลายหมื่นใช่บ่ลุง เห็นบอกซื้อเลขทะเบียนรถเก่าๆ ที่จอดไว้ในเถียงนา
ใช่แล้ว รถไถข่อยพัง แต่ทะเบียนมันศักดิ์สิทธิ์แท้ๆ เลยออกตรงเป๊ะๆ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ผมก็ถูกคือกันครับป้า ซื้อเลขตามฝันแม่ เลข 88 นี่ล่ะ ตรงเป๊ะๆ ได้หลายพันเลย เสียดายข่อยใส่บ่หลาย เลข3โตกับบ่ได้เอา
บ่แม่นแต่เองสองคนดอก เดี๋ยวนี้เกือบทั้งหมู่บ้านนี่แหละ ถูกกันหมด ขนาดหมาน้อยข่อยยังถูกเป็นเลขนำ
หมาน้อย มันไปซื้อหวยตอนไหนยาย
กะมันวิ่งไปนอนใต้ต้นกล้วยที่ออกเครือพอดี ข่อยเลยเอาเลข08มาตี ปรากฏว่าถูกบักคัก มันให้โชคข่อยอาหลี บ่ธรรมดาเนาะหมู่บ้านเฮา คราวนี้บ่มีคนเดือดร้อนหยังเลย ได้แต่ยิ้มหน้าบานทั่วทุกบ้าน ข่อยกะพอได้แต่ใช้หนี้เลขงวดก่อน
แต่กูกะยังคิดอยู่เด้อว่ามันสิเป็นบุญหรือบาปกันแน่ ถูกกันเยอะขนาดนี้ งวดต่อไป เพิ่นสิให้ถึกแบบนี้อีกบ่เนาะ
โอ้ยลุง อย่าคิดหลาย มันคือโชคชะตา เงินทองมันกะเวียนไปเวียนมา แบบนี้ล่ะ คนดวงดี ไปขี้กะพ้อเห็ด คนดวงบ่ดี ไปหาเห็ดพ้อแต่ขี้
หนูว่าเงินที่ได้ ควรเอามาซ่อมถนนเข้าหมู่บ้านเนาะ พอฝนตกทีไรลื่นเป็นโคลน รถแทบออกบ่ได้ ทางเข้าบ้านหนู แฮงมีแต่ตม.
จริงๆ แล้วก็ควรเอามาช่วยกันทำบุญให้วัดด้วย บ่แม่นแต่เอามากินเล่นดอก ได้ยินหลวงพ่อบอกว่า ต้องการทุนเฮ็ดวัด สร้างประตูโขงอีก ใช่แล้ว เงินกะคือเงิน ถ้าใช้บ่เป็นกะหมดไปซื่อๆ เหมือนกินหมากพลู บ่ฮอดค่ำกะเบิดถุงแล้ว ซื้อเหล้า ซื้อเบียร์ แนวบ่เป็นตา
พวกเอ็งว่าไปขนาดนั้น กูกะเห็นด้วย บ่ให้หลงระเริงไปดอก ถูกหวยคือโชค แต่ถ้าบ่ขยันทำมาหากิน สุดท้ายกะจนคือเก่า ว่าบ่ คันถึกหลายคือเขา 16 ตือกะบ่ขยันกะได้
อันนี้ผมเห็นด้วยลุง เวลาถูกหวยทีหนึ่ง มันดีใจแทบสิขาดใจ แต่พอหมดเงินแล้ว มันกะหดหู่หนอ คัน 44 ตื้อ มาหาข่อยนี่ มีแต่เฮเฮอยู่
บางทีเราก็อยากให้หมู่บ้านถูกหวยทุกงวดคือกัน จะได้มีเงินใช้ทั่วๆกัน กาแฟปีนี้ บ่ฮู้ว่ามันสิแพงคือปีกายบ่
บ่ได้ดอกลูกเอ้ย มันสิบ่แม่นทางของโชคแล้ว บางอย่างมันสิกลายเป็นความโลภ สินอนฝันตั้งแต่เลข เวียกงานกะสิบ่เฮ็ด บาดบ่ถึกหั้นเดล่ะ จริงจริง ข่อยกะอยากเห็นหมู่บ้านเฮามีความสุขเด้อ บ่แม่นแค่ตอนถูกหวย แต่อยากให้สุขเพราะเฮามีมิตรภาพดีๆ ช่วยเหลือกัน ในทุกๆด้าน บ่ว่าจะด้านใดก็ตาม
เออ พูดถูกที่สุด เงินมันแค่ของชั่วคราว แต่ว่าความสัมพันธ์กันในหมู่บ้าน นี่สิอยู่ไปตลอด ช่วยกันออกเงิน เฮ็ดทางไปสวนแด่ ทางเปเพหลาย
ถ้างั้นพวกเรามาตกลงกันดีบ่ เอาเงินที่แต่ละคนได้มาแบ่งส่วนเล็กๆ ทำกองทุนหมู่บ้าน เอาไว้ช่วยเหลือคนจน คนเจ็บคนบ่มีบ้าน
ดีเลย แบบนี้สิทำให้การถูกหวยครั้งนี้มีความหมายมากกว่าเงินอีก
โอ๊ย ข่อยดีใจแท้ บักเฮงของหมู่บ้านบ่ใช่แค่เงิน แต่เป็นน้ำใจของพวกเอ็งนี่ล่ะ งวดหน้าถูกบ่ถูกรวมกัน กะยังอยากให้เรามานั่งหัวเราะคุยคือเก่าเนาะ กาแฟกะเริ่มสิสุกแล้ว
เออ ถูกคือบุญ แต่หัวใจหมู่บ้านเฮาต้องบ่เปลี่ยน ฮ่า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 
ข้อคิด เงินจากหวยเป็นเพียงโชคชั่วคราว แต่สิ่งสำคัญกว่าคือการใช้มันให้เกิดประโยชน์ และรักษาความสัมพันธ์ในชุมชนให้มั่นคงตลอด.